อันแรกเลยนี่คือเราตั้งเป้าเลยจะเข้ามาเป็นผู้นำ
อืม
ในด้านยานยนต์ไฟฟ้านะครับเราตั้งธงชัดเจนเลยเพราะเรามีเทคโนโลยีเรามีโน้ตฮาวนะครับเรารู้เลยว่ามันเป็น
ครับ
white space อยู่นะครับแล้วเราก็อยากจะเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมาให้คนไทยได้ลองกันเราจะมุ่งเน้นนะครับให้ ORA เนี่ยเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่
ครับ
นะครับที่ต้องการความแตกต่างไม่น่าเชื่อนะฮะก็คือสร้างปรากฏการณ์ตัว ORA Good Cat Fever
Brand Inside Executive วันนี้นะครับ เราอยู่กันที่ศูนย์การค้าไอคอนสยามครับ และที่นี่คือโชว์รูมแห่งใหม่ล่าสุดของ Great Wall Motor ตอนนี้ผมอยู่กับคุณณรงค์ สีตลายน กรรมการผู้จัดการบริษัท Great Wall Motor ประเทศไทยจำกัดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเมธสวัสดีครับ
อย่างที่ตอนนี้เรานั่งกันอยู่ท่ามกลางรถยนต์ของ Great Wall Motor ที่นี่เป็นโชว์รูมแห่งใหม่ที่เพิ่งเปิดยังไม่ถึงปีเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ใช่ใช่
เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าที่นี่มีความพิเศษยังไงครับ
ที่นี่จริงๆเราเรียกว่าเราไม่เรียกว่าโชว์รูมเลยนะเราเรียกว่า Experience Center
อืม
นะครับชื่อเต็มๆก็คือ GWM Experience Center นะครับเป็น flagship store เราจะมีรูปแบบ store หลายแบบนะครับ store ที่เราบริหารเองเราเรียกว่า
ครับ
direct store นะครับถ้าคุณเมธไปเดินตามห้าง
อืม
Central บางนา Central Westgate Seacon Square Future Park อะไรจะเจอร้านของเรา store อีกแบบหนึ่งเรียก Partner Store
ครับ
นะครับที่เราไป co กับ partner มีศูนย์บริการทุกอย่างเหมือนกับเหมือนกับโชว์รูม
ครับ
รถยนต์ทั่วไป
อืม
นะครับแต่บรรยากาศจะแตกต่าง
ถามถึงเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าดีกว่า เพราะว่าในมุมมองของผมเนี่ย
อืม
ตลาดรถยนต์ประเทศไทย ผมว่าถ้าเกิดจะก้าวไปสู่รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย Great Wall Motor ถือว่าเป็นแบรนด์ที่มีบทบาทสำคัญเลยตรงนี้คุณณรงค์มองว่าไงบ้างครับ
ครับ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเป้าหมายเราเลยนะครับแล้วก็เป็น
อืม
vision ของเราเลยตั้งแต่เรามาในประเทศไทยเมื่อปี สองพันยี่สิบ
ครับ
นะครับเราก็เซตเป้าหมายไว้ชัดเจนเลยว่าเราต้องการเข้ามาในประเทศไทยด้วยกลยุทธ์ที่แตกต่างในคำว่าแตกต่างเนี่ยเราเซตกลยุทธ์ไว้ชัดเจนไว้สามด้านนะครับอันแรกเลยนี่คือเราตั้งเป้าเลยจะเข้ามาเป็นผู้นำ
อืม
ในด้านยานยนต์ไฟฟ้า
ผู้นำใน
หรือว่า
อีวีนี่แหละพูดง่ายๆเลย
ยานยนต์ไฟฟ้าเลยนะเราเรียกว่า เอ็กซ์ อี วี นะครับเอ็กซ์
ครับ
อี วี นี่เวลาเราพูดรถยนต์ไฟฟ้าเราจะพูดรถยนต์ไฟฟ้าทุกประเภท
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นไฮบริดเป็น plug-in hybrid หรือเป็นรถยนต์ไฟฟ้า
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราเรียกว่า เอ็กซ์ อี วี นะครับเราตั้งธงชัดเจนเลยเพราะเรามีเทคโนโลยีเรามีโน้ตฮาวนะครับเรารู้เลยว่ามันเป็น
ครับ
white space อยู่นะครับแล้วเราก็อยากจะเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมาให้คนไทยได้ลองกันนะครับนี่คือกลยุทธ์ด้านที่หนึ่งกลยุทธ์ด้านที่สองเนี่ยเรามีความชัดเจนมากเราต้องการจะมาเปลี่ยนแปลงมิติการสร้างแบรนด์ใหม่
อืม
นะครับผ่านการทำธุรกิจเรียกว่า user centric
ครับ
นะครับไม่ใช่เป็นคำสวยๆแล้วนะครับเราอยากให้ user เนี่ยเป็นแกนกลางในการสร้างแบรนด์นะครับและอยู่ในระดับเดียวกับ โอ อี เอ็ม นะครับก็คือผู้ง่าย user มาร่วมกันสร้างแบรนด์
ครับ
นะครับสร้างกิจกรรมและโตไปด้วยกันมันเป็นมิติการสร้างแบรนด์แบบใหม่นะครับแล้วก็เปิดฟังเสียงผู้บริโภคในทุกมิตินะครับไม่ว่าไม่แค่เรื่องเรื่องสเปครถเรื่องรูปแบบอะไรต่างๆนะครับรับฟังทุกอย่างเพื่อจะมาพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อตอบโจทย์ลูกค้า
ครับ
นะครับแล้วก็มาสู่กลยุทธ์ที่สามนะครับเอาเสียงพวกนั้นเนี่ยมาปรับในเรื่องของตัวประสบการณ์ใหม่
อืม
นะครับเอา pain point ต่างๆที่ลูกค้าเคยได้รับจากธุรกิจรถยนต์การซื้อขายรถยนต์ต่างๆมาเปลี่ยนประสบการณ์ใหม่มาเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจใหม่เรายกเลิกระบบ dealer แบบเดิม
อืม
นะครับ dealer ที่เป็นคนกลางซื้อมา และขายไปเนี่ยนะครับ
ครับ
เราทำงานร่วมกับ partner นะครับ partner ของเราเนี่ยนะครับก็จะเป็นผู้ให้บริการแล้วนะครับไม่ได้มุ่งเน้นในเรื่องการขาย
อืม
เพราะเราเริ่มเจ้าแรกเนี่ยเราเป็นเจ้าแรกที่มุ่งเน้นในเรื่องของการทำในราคาเรื่องระบบ one price มีราคาเดียว แล้วเราก็ทำราคาให้ดีที่สุดนะครับให้ลูกค้า
อืม
concentrate อยู่ที่ product เทคโนโลยีต่างๆที่เรามาเนี่ยตอบโจทย์ลูกค้าไหม จะได้ไม่ต้องไปดูนะว่าตกลงมันส่วนลดของแถมมากน้อยไหม
อืม
นะครับซึ่งนี่เป็นเรื่องเรื่องใหม่นะครับแล้วเราก็มาสร้างประสบการณ์ใหม่ผ่านระบบออนไลน์ to offline เราก็สร้างตัว GWM เนี่ยแอปพลิเคชันขึ้นมา สร้างมาจากเสียงของผู้บริโภคเลยนะฮะในแอปพลิเคชันเนี่ยก็สามารถทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะสั่งจอง test drive รถนะครับมาถึงหน้าบ้านได้
ทำไมเดี๋ยวนี้คนไทยกล้าซื้อรถยนต์ทางออนไลน์
มันเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นครับ เพราะว่าในแอปพลิเคชันเนี่ยเราไม่ได้เป็นแอปพลิเคชันที่เป็นการสั่งอย่างเดียวมันมีอยู่อีก
อืม
สี่ ฟังก์ชันนะครับแรกมันมีเรื่อง community นะครับไม่ว่าชาติไหนก็ต้องการต้องการฟังเสียงคนอื่นด้วย
ครับ
นะครับใน community เนี่ยเราก็จะให้ user ของเราเนี่ยที่มีประสบการณ์การใช้รถอยู่แล้ว ทั้งดีทั้งไม่ดีสามารถแชร์ประสบการณ์จริงได้หมดเลย เราซื้อรถไปเรียบร้อยแล้วแอปพลิเคชันเนี่ยมันจะแปลงร่างเป็นรีโมทคอนโทรล
อืม
นะครับให้สามารถที่เราจะ control รถได้นะครับจะสั่งเปิดปิดหน้าต่าง
ครับ
เราจะไปที่จอดรถมันร้อน เราสั่งมันเปิดแอร์รอก่อนนะครับให้เราไปถึงเรียบร้อยแล้วไม่ร้อนนะฮะ
เปิดแอร์ อืม
หรือว่าเราลืมปิดหน้าต่างปุ๊บมันจะเตือนเราก่อน เช็คลมยางทุกอย่างมันมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนชีวิตไปเลย
อืมอืม ครับ
ยิ่งถ้าเป็นรถไฟฟ้านี่มันก็จะบอกเรื่องของปริมาณแบตเตอรี่
อืม
ที่เหลืออยู่ทุกอย่าง
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่ง แล้วฟังก์ชันสุดท้ายที่ user ชอบมากๆก็คือเรื่องของตัวเรียกว่า brand store นะครับทุกกิจกรรมทุก interaction ต่างๆในแอปพลิเคชันเนี่ยลูกค้าจะ earn point นะครับจะได้จะได้คะแนนเราเรียกว่าแล้วเขาก็มีวิธีที่จะ burn point
ครับ
นะครับอาจจะสั่งลำโพง สั่งเครื่องเสียง สั่ง gadget ต่างๆครับซึ่งมันก็เป็น ecosystem นะครับที่ user ของเราเนี่ยค่อนข้าง
ครับ
happy มาก
เห็นจำนวนตัวเลขแล้ว
อืม
เห็นการตอบรับแบบนี้แล้ว
ฮะ
มันมีคำพูดหนึ่งครับที่จะอดไม่ถามไม่ได้ ก็คือมีคำพูดว่ารถยนต์ไฟฟ้าเป็นของเล่นคนรวย ต้องคนรวย ต้องมีรถยนต์น้ำมันอยู่แล้ว
อืมอืม อ่าใช่
ถึงจะมีคันนี้เป็นคันที่สอง
ครับ
คันที่จะซื้อคันแรกอ่ะไม่ได้หรอก
อืมอืม
ตรงนี้คุณณรงค์มองว่าไงบ้างครับ
ผมว่าถ้าเราย้อนไปสักห้าหกปีที่แล้วเนาะคำพูดนี้อาจจะมีมีส่วนถูกอยู่บ้างนะครับตอนนั้นผมจำได้เนี่ยก็รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยระยะทางวิ่งก็ได้จะร้อยกว่าโลสองร้อยโล
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ราคาเนี่ย
ราคาสูงมาก
จะจะแพงกว่ารถสันดาปในหรือรถน้ำมันเนี่ยสองเท่าหรือ
อ่า
สองจุดห้าเท่าสองล้านสองล้านกว่า
ครับ อืม
แล้วก็ลูกค้ากลุ่มนี้ต้องเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็น early adopter จริงๆนะครับก็คือพร้อมที่จะรับใหม่ๆ
อืม
รับความเสี่ยงนะครับแล้วก็รับข้อจำกัดของเรื่องศูนย์บริการ เรื่องสถานีชาร์จที่อาจจะยังมีไม่พร้อม
ครับ อืม
ต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งณเวลานั้นนะผมคิดว่าคนกลุ่มนั้นต้องยอมรับความเสี่ยงในระดับหนึ่ง แต่ปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้างต่างกันนะครับคุณคุณถ้าคุณไม่เห็นเนี่ยสี่ห้าปีที่ผ่านมาแล้วรถไฟฟ้าเนี่ยมี
อืม
adoption ที่เร็วขึ้นมาก
เร็วมากอืม
นะฮะแล้วก็โดยเฉพาะปีที่ผ่านมา
ครับ
<laughs> ต้องบอกเลยว่าช่วงปีปลายปีต่อเนื่องเข้าปีนี้นะครับต้องบอกเลยเป็นปีที่ประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่ช่วง อี วี adoption น่าจะอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะครับมันเกิดจากหลาย
อืม
ๆ อย่างนะครับในเรื่องของอันแรกคือเรื่องของ
ครับ
product นะครับ product เนี่ยมันมาเป็น game change นะครับจากรถที่เคยวิ่งได้ร้อยสองร้อยโลต่าง ๆ เนี่ยนะครับมันเนี่ยเราเจอรถนะครับที่สามารถวิ่งได้ถึงเนี่ยห้าร้อยกิโล
เรียกว่าตอนนี้น่าจะ เข้าใกล้ไม่เป็นของเล่นคนรวยแล้ว ลดระดับลงมาเรื่อยๆครับ
เริ่มเป็น mass มากขึ้นแล้วนะครับคนเริ่มมีความเข้าใจที่ถูกต้องมากขึ้นกับรถไฟฟ้าดีกว่า
อืม เมื่อกี้พูดถึงหนึ่งในรุ่นที่เป็น game changer เลย
ครับ
ก็คือตัวที่อยู่ข้างหลังคุณณรงค์เอง
ใช่ใช่
นี่คือ ORA Good Cat
ORA Good Cat ครับ
เล่าเรื่องของ ORA Good Cat ให้ฟังนิดนึงครับ
เราเริ่มรู้แล้วนะครับว่าคนไทยเนี่ยนะครับชอบรถคันนี้นะครับเราก็มาทำการเปิดตัวรถคันนี้ในเดือนตุลาคมนะครับปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ไม่น่าเชื่อนะฮะก็คือสร้างปรากฏการณ์ตัว
ครับ
ORA Good Cat Fever นะครับ
การตอบรับดีมาก
ใช่ฮะภายในเราได้รับเราเปิดจองสิทธิ์นะเราเรียกว่าจองสิทธิ์นะครับสิทธิ์ในการจองเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงแรกเนี่ยมีคนจองเข้ามาเนี่ย
อืม ครับ
สี่พันสองร้อยเก้าสิบหก คันพอในช่วงมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมานะครับหลังจากมีมาตรการรัฐต่างๆนะครับเราก็ได้ยอดจองเฉพาะในงานมอเตอร์โชว์อย่างเดียวเนี่ยนะครับเกือบเกือบ สองพัน คัน
ครับ
นะครับแล้วก็รถคันข้างหลังผมเนี่ยนะครับเรามีการเปิดตัว ORA Good Cat จี ที ไป
ครับ
นะครับในเดือนมิถุนายนปีที่ผ่านมา
ครับ
ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าได้รับปรากฏการณ์ใหม่นะครับก็คือมียอดจองเต็มสิทธิ์เลยที่เราไม่ได้รับโควต้ามา
อืม
ห้าร้อย
ครับ
คันนะครับภายใน ห้าสิบแปด นาที
อืม ฟังนี้แล้วอยากจะถามต่อครับว่าในมุมมองของคุณณรงค์ครับ มองภาพของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในบ้านเราเป็นยังไงต่อไป
อืม
เพราะว่า
ครับ
Great Wall Motor ผมบอกแล้วว่าเหมือนเป็นฐานะของ Game Changer คนหนึ่งเลยครับผม
ครับครับ ต้องบอกว่าเรากำลังเข้าสู่ยุคของ อี วี adoption
ครับ
นะครับอย่างเต็มรูปแบบแล้วแล้วก็จุดตรงนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้น
นี่ยังเป็นจุดเริ่มต้น
เป็นจุดเริ่มต้นฮะมันเหมือนกับเหมือนแค่ผลักประตูมาแต่เราเริ่มเรารู้สัญญาแล้วเริ่มเห็นแสงบางอย่างแล้วนะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจฮะจากยอดจดทะเบียนรถไฟฟ้าเนี่ยเมื่อปีที่แล้วทั้งปีนะ
ครับ ครับ
ประมาณ สองพันเก้าสิบแปด คันคงจำไม่ผิด
อืม
สองพัน เศษปีนี้ผ่านมา เจ็ด เดือนนะครับยอดจดทะเบียนรถไฟฟ้านี่ไป
ครับ
สี่พัน กว่าแล้ว
ครับ
นะครับแต่ ORA Good Cat เนี่ยมียอดจดทะเบียนในนั้น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ take market share ไปเกินครึ่งหนึ่งแล้วนะครับนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันมันเป็นมันเป็นปรากฏการณ์แล้วดังนั้นถามว่าตรงนี้เกิดจากอะไรนะครับก็เกิดจากในเรื่องของปรากฏการณ์ของตัวรถเองเทคโนโลยีที่เข้าถึงได้ในราคาที่เข้าถึงได้นะครับและการใช้งานก็มันก็ง่ายสะดวกนะครับรถทุกคันเรามีแถม
เกือบครึ่งหนึ่ง ครับผม ครับ อืม
home charge ไปนะครับการวางแผนการใช้มีแอปทุกอย่างทำให้คนเริ่มกลับมาคิดแล้วนะครับว่าเออไปรถไฟฟ้าเลยดีไหมในปีนี้เราจะขยายสถานีชาร์จเนี่ยออกไปให้ครบ ห้าสิบห้า แห่ง
อืม
นะครับก็จะมี สาม รูปแบบนะครับขออนุญาตเรียนนี่คือรูปแบบแรกก็คือเราลงลงทุนเองนะครับก็คือตัว G-Charge Super Charging Station
ครับ เหมือนที่สยามนั่นเอง
แบบที่เหมือนที่สยามเนี่ยฮะอาจจะไปใน
ครับ
location อื่นแบบที่สองเราเรียกว่าตัว Super Charge ที่ partner นะครับที่จะกระจายอยู่ทั้งกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัด
ครับ
นะครับก็จะมีสัดส่วนอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในกรุงเทพแล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในต่างจังหวัด
ครับ
นะครับแล้วก็แบบที่สามเราเรียกว่า destination charge นะครับเราจะไป
อืม
coordinate กับไป co กับทางด้าน partner เราไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่น่าสนใจนะครับห้างร้านอาหารนะครับสปาอะไรต่างๆนะครับเพื่อจะเอาชาร์จของเราเนี่ยไปอยู่ในจุดที่ลูกค้าไปใช้ไลฟ์สไตล์ต่างๆนะครับก็เรากำลังเราเราได้
ครับ อืม
partner แล้วเดี๋ยวจะมีการประกาศเร็วๆนี้สถานีชาร์จทั้งหมดของเราเนี่ยที่เรียนมาทั้งสามแบบเนี่ยจะเปิดรองรับรถทุกยี่ห้อทุกยี่ห้อไม่ใช่เฉพาะรถ
อ๋อ
Great Wall อย่างเดียว
นี่คือนี่คือ key สำคัญเลยแปลว่าไม่ต้องใช้
ที่สำคัญเลยครับ
Great Wall Motor
ครับ
ก็สามารถ
จะใช้รถยี่ห้อไหนก็ได้ก็ไปไปชาร์จที่สถานีชาร์จของเราได้นะครับแต่ทุกอย่างเนี่ยทำงานผ่านแอปพลิเคชัน
มาชาร์จได้เออ ครับ
ของเรา
ครับ
นะครับ
สุดท้ายครับคุณณรงค์อยากจะถามแทนคนที่กำลังอยากจะซื้อรถยนต์คันแรกหรืออาจจะเป็นคันที่สองก็ได้
ครับ ครับ
รถยนต์ไฟฟ้าจะเป็นช้อยสำหรับเขาไหมครับ
ก็อยากจะเสริมนิดนึงจริงๆนะฮะเรื่องจริงๆแล้ว ORA ของเราเนี่ยนะครับการสร้างแบรนด์ของเราเนี่ยเราจะมุ่งเน้นนะครับให้ ORA เนี่ยเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่
ครับ
นะครับที่ต้องการความแตกต่างนะครับที่มองหาเทคโนโลยีที่มาตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะครับ
อืม
ORA Good Cat เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้เป็นแบรนด์รถยนต์นะฮะเราต้องการสร้างให้เป็นแบรนด์เหมือนกึ่ง mobility gadget
อืม
นะครับเหมือนเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้เรามันเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งได้นะครับการใช้งานที่สะดวกต่างๆนะครับซึ่งมันน่าจะมาตอบโจทย์ของลูกค้านะครับในเรื่องการใช้งานสำหรับลูกค้าที่ลังเลอะไรต่างๆเนี่ยครับผมคิดว่าอยากให้มองมาดูนะครับว่ารถไฟฟ้าวันนี้มันเปลี่ยนไปเยอะมากแล้ว
ครับ ครับ
นะครับและ ORA Good Cat เนี่ยนะครับก็น่าจะตอบโจทย์นะครับของลูกค้าในหลายด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมรรถนะดีไซน์แล้วก็ safety ต่างๆและราคาก็จับต้องได้ด้วยนะครับ
ที่สำคัญราคาตัวนี้ก็จับต้องได้แล้วด้วย ครับผมและนี่คือทั้งหมดของ Great Wall Motor ครับขอบคุณคุณณรงค์มากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ